เพราะครูฟิลลิ่งรู้และเข้าใจว่าการที่คนสองคนรักกันมากๆจนถึงขั้นที่แต่งงานกัน แต่ไม่สามารถที่จะประคับประคองชีวิตคู่ให้รอดไปได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดแค่ไหนค่ะ เพียงแค่ว่าตอนนั้นพ่อและแม่ของครูฟิลลิ่งไม่รู้เคล็ดลับจิตวิทยาง่ายๆแบบนี้นะคะ จึงแก้ปัญหาผิดๆ ถ้าวันนั้นเขารู้วันนี้เขาอาจจะยังอยู่ด้วยกันก็ได้ค่ะ สามีเปลี่ยนไปไม่ฟังคุณเหมือนแต่ก่อนให้ทำแค่นี้ค่ะ กฎที่ครูฟิลลิ่งนำมาสอนช่วยคุณในวันนี้นะคะ เป็นกฎของจิตวิทยาในการพูดผูกมิตรง่ายๆนะคะ ที่สามารถใช้ได้กับทั้งสามีนะคะ ลูกแม่เพื่อนหุ้นส่วนนะคะ หรือว่ารวมไปถึงลูกค้าค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนนะคะครูฟิลลิ่งขอค่าครูเป็นการกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ออกไปคนละสามแชร์นะคะ เพราะว่ายิ่งถ้าเราช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้เยอะมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะช่วยเพื่อนๆพี่ๆผู้หญิงไทยนะคะ ที่มีปัญหาเดียวกับเราเนี่ยไปพร้อมๆกันได้หลายๆคนค่ะกฎหรือเทคนิคนะคะ ที่จะทำให้เป้าหมายชอบที่จะคุยกับเราหรือว่าสนใจนะคะ เวลาที่เราพูดนั่นก็คือ คุณต้องเป็นผู้ฟังที่ดีก่อนค่ะ ใช่แล้วตามหลักจิตวิทยาในการพูดผูกมิตรเนี่ยเราเรียกกฎนี้ว่ากฎการฟังค่ะ ตั้งใจฟังในสิ่งที่คนอื่นพูดให้ดีนะคะ แล้วก็ตั้งใจฟังค่ะว่าเขาต้องการอะไร เคล็ดลับที่ไม่ลับนะคะ นั่นก็คือต้องตั้งใจฟังเวลาเขาพูดจริงๆค่ะ แล้วก็เวลาที่เป้าหมายพูดนะคะ ในที่นี้คือสามีคุณนะคะ ให้มองตาเขาหรือว่าสบตาเขาเวลาเขาพูดค่ะ แต่ว่าไม่ต้องจ้องแบบแข็งๆนะ จ้องแบบเป็นธรรมชาติจะทำให้รู้สึกว่าเชื่อมถึงกันมากขึ้น และที่สำคัญห้ามพูดแทรกเวลาที่เป้าหมายพูดเด็ดขาด ตอนที่ฟังเนี่ยก็ให้สังเกตท่าทางของเขาเวลาที่เขาพูดไปด้วย และเพิ่มเติมนะคะ เวลาคุณฟังเนี่ยแล้วคุณอยากให้เขารู้ว่าคุณเนี่ยตั้งใจฟังจริงๆนะคะ เวลาเขาพูดจบประโยคเนี่ยให้คุณพยักหน้านะคะ หรือว่าตอบอืมค่ะอืมเห็นด้วยค่ะ ยิ่งคุณนะคะ ขยันขยอให้เป้าหมายเนี่ยพูดหรือว่าเล่าเรื่องราวของเขาให้ได้มากที่สุดเนี่ยยิ่งดีค่ะ หลายคนทางบ้านอาจจะสงสัยว่าฉันมาเรียนคลิปนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้สามีฉันเนี่ยฟังฉัน ทำไมฉันต้องมาฟังสามีด้วยใช่ไหมคะ โอเค ความลับก็คือจำไว้เลยว่าตามหลักจิตวิทยาคนทั่วๆไปนะคะ ชอบที่จะเล่าเรื่องตัวเองนะคะ แล้วยิ่งถ้าคนคนนี้สังเกตเห็นว่าใครสักคนนะคะกำลังฟังเขาอยู่อย่างตั้งใจเนี่ยเขาจะรู้สึกดีกับตัวเองมากนะคะ ฟังคำนี้ไว้ดีๆนะ keyword เนี่ยแพงมากๆเลยจดไว้เลยเป็นกุญแจสำคัญเลยนะ เพราะเวลาที่คนเราเนี่ยรู้สึกดีกับตัวเองมากๆแล้วนะคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยใครอยู่รอบๆเราเนี่ยเราจะรู้สึกชอบเขาโดยอัตโนมัติค่ะสำหรับความหมายง่ายๆในที่นี้นะคะ เวลาสามีคุณเนี่ยรู้สึกชอบตัวเอง หรือว่าคุณทำให้เขารู้สึกชอบตัวเองเนี่ยแล้วคุณอยู่ใกล้ๆเขาตอนนั้นนะคะ เขาจะรู้สึกชอบคุณ หลงคุณอยากคุยกับคุณนะคะ แล้วก็สนใจคุณแล้วก็ หันกลับมานะคะ ฟังคุณ และตอนนั้นแหละถึงตาคุณพูดแล้วค่ะ เวลาคุณพูดอะไรเนี่ยเขาก็จะเคลิบเคลิ้มนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกดีไปแล้วไง แต่ว่ามันก็จะมีเคล็ดลับกฎแล้วก็เทคนิคอีกนะคะ ที่จะทำให้เวลาพูดหรือว่าสื่อสารกันเนี่ยไปในรูปแบบที่ดีนะคะ เป็นการโต้ตอบกันที่ดี แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะ และนี่คือเคล็ดลับจิตวิทยาง่ายๆนะคะ ที่จะทำให้สามีหันกลับมาฟังคุณอีกครั้งนะคะ ด้วยการเริ่มต้นฟังเขาก่อนอย่างจริงใจค่ะ คำถามก่อนจะลากันไปนะคะ ช่วยเล่ามาให้ครูฟิลลิ่งฟังหน่อยค่ะ ว่าคุณเนี่ยเป็นฝ่ายที่จะชอบให้สามีพูด แล้วคุณเป็นคนฟังนะคะ หรือว่าคุณชอบเป็นฝ่ายพูดแล้วก็ให้สามีฟังค่ะ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังใต้คลิปนี้หน่อยนะคะ โบนัสพิเศษสำหรับคุณที่ตั้งใจเรียนมาถึงท้ายคลิปนี้นะคะครูฟิลลิ่งจะแถม trick เคล็ดลับพิเศษที่ครูฟิลลิ่งใช้จริงๆในการโปรยเสน่ห์เป้าหมายนะคะ หรือว่าในการจูงใจนักเรียนให้มีการพัฒนาค่ะ เทคนิคก็คือตั้งใจฟังให้ดีๆเลยนะก็คือยิ้มค่ะ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่ายิ้มเนี่ยเป็นอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดในโลก แต่มีต้นทุนถูกที่สุดในโลกค่ะ แล้วก็ถ้าเขาเล่าอะไรมาแล้วคุณรู้สึกสนุกตลกเนี่ย คุณสามารถที่จะหัวเราะไปกับเขาได้นะคะ ไม่ต้องฟังจนเกรงมาก แล้วก็ถ้าเขาเนี่ยหัวเราะไปพร้อมๆกับคุณเนี่ย หมายความว่าเขาเสร็จคุณแล้วค่ะ ลองเอาเทคนิคทั้งหมดที่สอนในวันนี้ไปใช้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ครูฟิลลิ่งลาไปก่อนค่ะ คุณที่ request คลิปนี้มานะคะ ให้ครูฟิลลิ่งสอนเทคนิคทำยังไงให้สามีกลับมาฟังคุณนะคะครูฟิลลิ่งตั้งใจนะคะ อ่านหนังสือนะคะ ที่เคยเรียนมานะคะ แล้วก็สรุปจนดึกจนดื่นเลย แล้วก็ตื่นเต้นมากอยากจะสอนใช่ไหมตื่นเช้ามาตีสามนะ ตื่นมาเขียนสคริปต์สรุปให้นะคะ ก็ถ้าดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แชร์ไปเลยค่ะ สามแชร์นะครูฟิลลิ่งตั้งใจทำให้มากๆเลยนะคะ ตั้งใจสอนมากๆเลยค่ะ ก่อนจะไปนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลฟรีๆดีๆแบบนี้ที่มีวิทยาศาสตร์รองรับนะคะ อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนเลยว่าได้กดปุ่ม subscribe สีแดงทางซ้ายมือ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าดูอยู่ทาง Facebook ก็อย่าลืมเช็คให้ชัวร์นะคะ ว่าได้กดติดตามแล้วก็ see first page ครูฟิลลิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ครูฟิลลิ่งต้องลาไปก่อนค่ะ